نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับวันนี้เราก็ มาเรียนรู้ในเรื่องราวของ หลักการปฏิบัติที่เป็นสิ่งที่ดีงามที่ศาสนานั้นส่งเสริมให้เรานั้นกระทำนะครับอย่างที่ปรากฏอยู่ในหะดีษหลายต่อหลายบทในเรื่องที่สำคัญเรื่องนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องนี้นั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลาย เราได้เรียนรู้กันมาในหลายต่อหลายเรื่องแล้วพี่น้องทั้งสิ่งที่ดีงามถึงความประเสริฐต่างๆและสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนให้พวกเรานั้นระวังนะครับถึงผลร้ายถึงการลงโทษของการกระทำในเรื่องบางเรื่องนั่นแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถูกส่งมาทั้งแจ้งข่าวดีและแจ้งข่าวร้ายบะชีรอนวะนะซีรอท่านรอซูลอัลลอฮ์ตะอาลาส่งท่านรอซูลมาเนี่ยเป็นผู้ที่แจ้งข่าวดีแปลว่าสอนให้รู้ถึงความประเสริฐถึงความดีงามของการงานต่างๆใครที่ทำเช่นนี้เขาจะได้ความดีแบบนั้นแบบนี้แล้วก็ยังเป็นนะซีรเหมือนกันเป็นผู้ตักเตือนนะครับเตือนให้รู้ให้ระวังถึงการลงโทษหากว่าฝ่าฝืนหากว่ากระทำในสิ่งที่ศาสนาห้ามจะมีบทลงโทษแบบนั้นแบบนี้ฉะนั้นในเรื่องราวของวันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นการงานที่ดีงามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมพวกเรานั่นก็คือเรื่องของการเยี่ยมผู้ป่วยนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับเวลาที่มีใครป่วยศาสนาก็สอนให้เรานั้นไปเยี่ยมเขานะครับไปเยี่ยมเขาไปเยี่ยมเยียนเขาแล้วก็มีหลักการปฏิบัติที่เราควรจะต้องปฏิบัตินะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูถึงความประเสริฐของการไปเยี่ยมผู้ป่วยกันก่อนนะครับหะดีษบทที่1พี่น้องจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้บอกว่าฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฮักกุลมุสลิมิอะลัลมุสลิมคัมซุนท่านรอซูลบอกว่าสิทธิของมุสลิม สิทธิของมุสลิมที่เขามีต่อมุสลิมด้วยกันนั้นมีอยู่5ประการแปลว่า5ประการต่อไปนี้เป็นสิ่งที่มุสลิมจะต้องปฏิบัติต่อกัน เป็นสิ่งที่มุสลิมจำเป็นจะต้องปฏิบัติต่อกันเป็นสิ่งที่จำเป็นจำเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันพี่น้องประการที่1รอดดุสสลาม รอดดุสสลามแปลว่า เวลาที่มีพี่น้องเราให้สลามใช่ไหมเวลาที่มีพี่น้องเราให้สลามเราจำเป็นจะต้องตอบรับสลามรอดดุสสลามสิทธิประการที่หนึ่งคือเมื่อเราถูกให้สลามเราก็จะต้องตอบรับสลามเขาเขาให้สลามเราคนเดียวเราจำเป็นจะต้องตอบรับสลามเขาหากว่าเราอยู่กันเป็นกลุ่มมีคนเดินผ่านมาสลามุอะลัยกุมจะต้องมีคนในกลุ่มนั้นคนสองคนหรือสามคนก็ว่ากันไปตอบรับสลามหรือจะตอบรับกันทั้งหมดแต่ถ้าคนทั้งกลุ่ม ไม่มีใครตอบรับสลามเลยแปลว่าอะไรแปลว่าผิดกันทั้งกลุ่มบาปกันทั้งกลุ่มเลยนะครับฉะนั้นจะต้องมีสักคนหนึ่งสองคนที่เขาได้ยินเขาจะต้องตอบรับสลามพี่น้องของเขาหากว่าอยู่กันเป็นกลุ่มแต่ถ้าหากว่าอยู่กันสองคนเขาจำเป็นจะต้องตอบรับสลามนี่เป็นสิทธิประการที่หนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าพอพี่น้องสลามอะลัยกุม เฉยเหลือสลามุอะลัยกุม แบบนี้เยอะพี่น้อง มันนั้นไม่ใช่ตอบรับสลามตอบรับสลามต้องบอกว่าอะลัยกุมุสสลามใช่ไหมครับหรือไม่สลามอะลัยกุม ยกมืออย่างเดียวเราไม่รู้ว่าเขายกมืออะไรจะต้องกล่าวด้วยว่าอัสสลามุอะลัยกุมหากว่ายกมือในกรณีที่เขา มองไม่เห็นอยู่ไกลเราก็ยกมือแสดงให้เขาเห็นว่าเรากำลังให้สลามเขานะครับเวลาตอบรับก็เช่นเดียวกันนะครับว่าเขาจะมองไม่เห็นก็ว่าอะลัยกุมุสสลามยกมือให้เขาเห็นสักหน่อยนะครับแต่จำเป็นจะต้องพูดด้วยไม่ใช่ หรือว่า ยกมือไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะครับฉะนั้นการตอบรับสลามก็คือเราจะต้องกล่าวคำพูดออกมาสิทธิประการที่2วะอียาดะตุลมารีด2ก็คือการไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับเราเข้าใจกันดีมีคนป่วยใช่ไหมเราก็ไปเยี่ยมเยียนเขาไปถามสารทุกข์สุขดิบเดี๋ยวมีวิธีการปฏิบัตินะครับไปเยี่ยมเยียนเขาเป็นสิทธิประการที่2แล้วก็เป็นฟัรดูกิฟายะห์ด้วยทั้ง5ประการที่จะกล่าวต่อไปเนี่ยเป็นฟัรดูกิฟายะห์หากว่ามีคนในสังคมนะครับกระทำเพียงกลุ่มหนึ่งคนที่เหลือในสังคมก็ไม่มีบาปแต่ถ้าว่ามีคนป่วยในสังคมขึ้นและไม่มีใครในสังคมเราไปเยี่ยมเลยเนี่ยบาปกันทั้งสังคมเลยทั้งชุมชนเลยนะครับประการที่3วัติบาอุนญะนาอิซนั่นก็คือเวลาที่มีคนตายเราก็จะไปละหมาดญะนาซะห์ให้กับเขาเราจะไปฝังมายัดให้กับมัยยิตให้กับมัยยิตคนนั้นหรือคนตายคนนั้นนี่ก็เป็นสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพี่น้องของเราเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นฟัรดูกิฟายะห์เหมือนกันนะครับประการที่4อิญาบะตุดดะอวะห์นั่นก็คือเวลาที่มีพี่น้องของเราเชิญเราให้ไปกินงานเช่นไปกินอะไรไปกินงานวะลีมะตุนนิกามีงานแต่งงานใช่ไหมเราก็ไปกินนะครับเราเพราะพี่น้องเราเชิญให้ไปกินใช่ไหมครับหรือเขาทำ มีงานอะไรเราเชิญเขาเชิญเราไปเราก็จะต้องตอบรับการเชิญนะครับที่พี่น้องเขาเรียกเราไปกินที่นั่นที่งานนั่นนะครับเวลาพี่น้องเราเชิญเราประการที่4ประการที่5ตัชมีตุลอาติสนั่นก็คือเวลาที่มีพี่น้องของเราจามแล้วกล่าวว่าอะไรฮัดชิว ใช่ไหมบางทีเราก็เฉยแต่บางทีเราก็จะอัลฮัมดุลิลลาห์ใช่ไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้กันแต่เวลาอัลฮัมดุลิลลาห์นี่คือคนที่จามแต่สิทธิของพี่น้องที่ได้ยินเนี่ยคือตัสมีตุลอาติสเนี่ยตัชมีตุลอาติสเนี่ยที่นี่คืออะไรเวลาที่คนนั่งข้างๆได้ยินคนนี้จามใช่ไหมอัชเชยแล้วก็อัลฮัมดุลิลลาห์คนนั่งข้างๆได้ยินเขากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์จะต้องกล่าวว่ายัรฮามุกัลลอฮ์ นะเวลาที่เราได้ยินพี่น้องเราจามและเขากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์แต่ถ้าเขาไม่กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์เราก็ไม่ต้องขอดุอาให้กับเขาแต่ถ้าหากว่าเขากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์เป็นการสรรเสริญอัลลอฮ์เพราะการจามเป็นการงานของอัลลอฮ์นะครับพอเขากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์เราคนได้ยินเราก็จะกล่าวตอบบอกว่ายัรฮามุกัลลอฮ์แปลว่าขออัลลอฮ์เมตตาท่านนะอันนี้คือสิทธิของคนที่ได้ยินใช่ไหมครับแล้วเราคนจามเนี่ยพอได้ยินพี่น้องของเราดูอาให้เราก็จะต้องตอบบอกว่ายะดีกุมุลลอฮุวะยุสลิฮุ บาละกุมขออัลลอฮ์ ทรงชี้ทางนำให้แก่ท่านและขอพระองค์ทรงปรับปรุงการงานของท่านนะครับฉะนั้นนี่เป็นสิทธิของเราเวลาที่เราได้ยินพี่น้องของเราจามและเขากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์เราจะต้องตอบว่ายะรฮามุกัลลอฮ์นะครับขออัลลอฮ์เมตตาท่านนะครับฉะนั้นนี่เป็นสิทธิ5ประการแล้วเป็นฟัรดุกิฟายะห์นะครับหากว่ามีคนทำนะครับคนในสังคมคนอื่นก็ไม่มีบาปใดๆทั้งสิ้นแต่จำเป็นจะต้องมีคนทำหะดีษบทที่2พี่น้องจากท่านซาบานรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ามันอาดะมะรีฎอนผู้ใดก็ตามที่เขาไปเยี่ยมคนป่วยมีคนป่วยใช่ไหมเขาไปเยี่ยมท่านรอซูลบอกว่าลัมยะซัลฟีคุรฟะตินญันนะห์คนที่ไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ยคนนั้นเนี่ยยังคงอยู่ในคุรฟะตินญันนะห์ คนคนนั้นคนที่ไปเยี่ยมเนี่ยยังอยู่ในคุรฟะตินญันนะห์ บรรดาซอฮาบะห์สงสัยถามท่านรอซูลว่าท่านรอซูลแล้วคุรฟะตินญันนะห์หมายถึงอะไรท่านรอซูลบอกว่าญะนาฮา คนที่ไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ยประหนึ่งเหมือนกับว่าเขาการที่เขาไปเยี่ยมเนี่ยประหนึ่งเหมือนกับเขากำลังเก็บเกี่ยวผลไม้ในสวรรค์เขากำลังเก็บเกี่ยวผลไม้ในสวรรค์แปลว่าอะไรแปลว่าการไปเยี่ยมคนป่วยนี้มีผลบุญอันมากมายท่านรอซูลถึงขั้นเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเขากำลังเก็บเกี่ยวผลไม้ในสวรรค์และคนที่รักษาการงานนี้เป็นประจำนี่ก็เป็นการแจ้งข่าวดีในว่าอะไรพี่น้องว่าคนคนนั้นนี่คือลักษณะหนึ่งของชาวสวรรค์เพราะอะไรเพราะเวลามีพี่น้องป่วยเขาก็จะไปเยี่ยมเยียนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการปฏิบัติตนกันฉะนั้นนี่เป็น2หะดีษแล้วถึงความดีงามของการไปเยี่ยมผู้ป่วยมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันอาดะมะรีฎอนเอาซาระอะคัลละฮุฟิลลาห์ท่านรอซูลบอกใครก็ตามที่เขาไปเยี่ยมคนป่วยหรือไปเยี่ยมพี่น้องของเขาเนี่ยไปเยี่ยมเฉยๆเขาไม่ได้ป่วยนะแต่ไปเยี่ยมเยียนไปถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างไม่เจอกันนานเลยถามคุยนู่นคุยนี่นะครับชวนในเรื่องราวศาสนานะครับสองอย่างนะไปเยี่ยมพี่น้องสองอย่างที่ประการที่สองไปเยี่ยมผู้ป่วยนาดาฮูมูนาดียานี่เวลาที่เขาไปเยี่ยมคนป่วยหรือไปเยี่ยมพี่น้องจะมีมาลาอิกะห์สองท่าน จะมีมาลาอิกะห์สองท่านเรียกคนที่ไปเยี่ยมคนที่เดินไปเยี่ยมมาลาอิกะห์สองท่านจะเรียกแต่ได้ยินไหมเราไม่ได้ยินหรอกแต่นี่เป็นการงานที่อัลเลาะห์ตะอาลามอบหมายให้มีมาลาอิกะห์คอยตอบคอยเรียกบรรดาคนที่ทำความดีงามเหล่านี้นาดาฮุมุนาดียานี่ติบตะเจ้าทำดีแล้วเรียกคนนั้นแล้วก็บอกว่าเจ้าทำดีแล้ววะตอบะมัมชากะนะครับและการเดินมาของเจ้าในวันนี้เป็นการเดินมาที่ดี หนึ่งบอกว่าเจ้าทำในการงานนี้เป็นการงานที่ดีและการเดินมาในวันนี้เป็นการเดินมาที่ดีวะตะบะวะตะมินันญันนะตินูซูลันและประการที่สามคือเจ้าได้ตระเตรียมที่พำนักหลังหนึ่งไว้บนสวรรค์แล้วแปลว่าการไปเยี่ยมผู้ป่วยหรือไปเยี่ยมพี่น้องเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาให้ความดีงาม3อย่างประการที่1มาลาอิกะฮ์จะเรียกบอกว่าเจ้าทำดีแล้วประการที่2จะบอกว่าการมาของเจ้าวันนี้เป็นการมาที่ดีประการที่3แจ้งข่าวดีว่าการมาเยี่ยมคนป่วยหรือเยี่ยมพี่น้องเนี่ยจะได้ผลบุญที่อัลลอฮฺตะอาลาเตรียมบ้านไว้ให้หลังหนึ่งบนสวรรค์ยากไหมไม่ยากแต่ว่าเราจะต้องรักษาและปฏิบัติเพราะการงานเหล่านี้เป็นการงานที่เราควรจะต้องเก็บเกี่ยวและตักตวงเอาไว้นะครับฉะนั้นทั้ง3หะดีษท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ถึงสิทธิที่สำคัญทั้ง5ประการทั้งการตอบรับสลามทั้งการเยี่ยมผู้ป่วยทั้งการไปละหมาดญะนาซะห์ไปฝังญะนาซะห์การตอบรับคำเชิญและการตอบรับการจามของคนที่จามเป็นสิทธิที่เท่าเทียมกันระหว่างบรรดาผู้ศรัทธาระหว่างมุสลิมด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคนรวยจะเป็นคนจนจะเป็นคนไม่ดีจะเป็นคนดีก็ตามฉะนั้นนี่เป็นสิทธิที่เราควรจะต้องปฏิบัติประการที่สอง นะครับการตอบรับการจามเหมือนที่เราได้กล่าวไปข้างต้นนั่นก็คือเวลาที่มีเพื่อนพี่น้องของเราจามอัลเชย แล้วเขาไม่กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์เราก็ไม่ต้องตอบขอดุอาให้กับเขาแต่หรือเราจะสะกิดบอกเขาว่า อัลฮัมดุลิลละห์สินะครับเตือนเขานะครับเป็นการเตือนเขาก็ได้หรือถ้าหากว่าเขากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์เราก็จะต้องตอบรับว่ายัรฮามุกัลลอฮ์ขออัลลอฮ์เมตตาท่านแล้วคนที่จามก็จงบอกว่ายะดีกุมุลลอฮ์วะยุสลิฮุบาละกุมนะครับประการถัดมานั่นก็คือในเรื่องของบทนี้นั่นเองนั่นก็คือการเยี่ยมผู้ป่วยนั้นเป็นการงานที่ดีงามที่มีผลบุญมากมายที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงตรัสเตรียมไว้ให้และยังเป็นการงานหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์และจนกระทั่งว่าท่านรอซูลเนี่ยเปรียบเทียบว่าคนที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยประหนึ่งเหมือนกับเขากำลังเดินเก็บเกี่ยวผลไม้ในสวรรค์ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลได้สอนเราและอีกประการหนึ่งนั่นก็คือการที่ท่านรอซูลสอนให้เราปฏิบัติ5สิทธินี้เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะ5ประการนี้จะทำให้สังคมเราเกิดความรักในระหว่างพี่น้องเดียวกันจะทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างผู้ศรัทธาเนี่ยมีความเข้มแข็งและแน่นแฟ้นและมีความผูกพันมากยิ่งขึ้นเพราะนี่คือเป้าหมายสูงสุดของอิสลามเป้าหมายสูงสุดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านรอซูลได้สอนพวกเราฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับการงานเหล่านี้เป็นการงานที่ง่ายนะครับแต่ว่าคนทำเนี่ยน้อยไหมน้อยเพราะเขาไม่รู้ถึงความดีงามฉะนั้นวันนี้เรารู้ถึงความดีงามแล้วเราจะต้องรักษาพี่น้องเพราะนี่คือหน้าที่ของเรานี่คือสิทธิของเราที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพี่น้องของเราเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์เราจะมาดูกันว่าเวลาที่เราไปเยี่ยมเขาแล้วเนี่ยเราจะปฏิบัติตนอะไรเราจะปฏิบัติตนเช่นไรกับเขาเพื่อที่เรานั้นจะได้รับความดีงามที่สมบูรณ์จากที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราและได้สั่งเสียไว้กับพวกเรานะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม